สวัสดีครับผมบัญชาเหล็กคงนะครับจาก Canon Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเครื่องพิมพ์หน้ากว้างของ Canon ในตระกูล Image Pro กราฟนะครับซึ่งมีทั้งในเรื่องความละเอียดและเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็จะทำให้ทุกคนได้ทราบว่าทำไมเราถึงต้องมีเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง m m g g p โปร r a า h ของ Canon กันครับ สำหรับเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Image p r o ร r a า h ของแ a n o n นะครับซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์หน้ากว้างระบบ i n k j e t i n d o o r นะครับซึ่งตอบโจทย์งานพิมพ์ที่หลากหลายตั้งแต่งานแบบแปนดออิงจนถึงงานโปสเตอร์และภาพถ่ายนะครับและมีขนาดหน้ากว้างเครื่องตั้งแต่หน้ากว้าง24นิ้วนะครับซึ่งเราจะคุ้นกันในขนาดกระดาษประมาณ A1 จนถึงหน้ากว้างที่60นิ้วซึ่ง ก็จะใหญ่กว่าขนาดกระดาษที่ A0 ระบบหมึกในเครื่องพิมพ์ที่เป็น I n ง jet Waterba s e หรือว่าเป็นเบสน้ำเนี่ยจะมีระบบหมึก2แบบนะครับก็คือหมึกที่เป็นดายเบสแล้วก็หมึกที่เป็น p ิ g m e n t นะครับสำหรับหมึกดายเบสเนี่ยจะเป็นหมึกที่ตัวหมึกไม่กันน้ำใช้ในเครื่องพิมพ์ขนาดเล็กที่ใช้ตามบ้านนะครับส่วนระบบหมึกที่เป็น p ิ g m e n t เนี่ยคุณสมบัติที่เด่นก็คือจะเป็นหมึกกันน้ำนะครับให้ความเข้มข้นของหมึกที่สูง แล้วก็ใช้ในเครื่องพิมพ์ที่เป็นระดับมืออาชีพหรือเครื่องพิมพ์หน้ากว้างข Canon Image Program นี่เองครับสำหรับตัวเทคโนโลยีหมึก l u c i a TD นะครับอันนี้จะเป็นระบบหมึกที่ใช้ในเครื่อง Canon Image Prograf TA และ TM Series นะครับตัว l u c i a TD เนี่ยจะมีความเข้มข้นของหมึกที่สูงนะครับใช้ระบบหมึกดำ Matte Black และ Photo Black นะครับรวมถึงสีหลัก CMY นะครับเพราะงั้น ได้ทั้งในเรื่องความคมชัดและความดำสนิทของเส้นงานดออิ้งแบบแปนนะครับกันน้ำทุกสีนะครับแล้วก็ยังให้ความสดใสได้ตั้งแต่การพิมพ์กราฟิกบนกระดาษธ,ธรรมดาจนถึงการพิมพ์กราฟิกที่เน้นสีที่สดใสขึ้นบนกระดาษโฟโต้หรือกระดาษพิมพ์ภาพด้วยครับ สำหรับหมึก l u c i ียโปนะครับอันนี้จะเป็นตัวหมึกที่ใช้ในตัว Canon Image Pro g r a p p r o s e r i e s นะครับก็จะมีทั้งระบบที่เป็น8สีและ12สีนะครับสำหรับ l u c i ียโปเนี่ยนอกจากหมึกจักกันน้ำในทุกเฉดสีแล้วเนี่ยยังมีหมึกสีพิเศษเพิ่มขึ้นมาจากสีหลักที่เป็น C M Y นะครับเช่นสีแดงนะครับสีน้ำเงินนะครับสีโฟโต้มา g e จินตาโฟโตไซแอน,นะครับแล้วก็ยังมีระบบเฉดสีขาวดำถึง4เฉด เพราะงั้นให้ความสมบูรณ์ในการพิมพ์ภาพถ่ายทั้งงานสีและก็งานขาวดำนะครับรวมถึงการใช้งานบนวัสดุที่นอกเหนือจากวัสดุที่เป็นกระดาษทั่วไปได้ด้วยครับครับสำหรับตัวหมึกฟลูออเรสเซนต์หรือเทคโนโลยีฟลูออเรสเซนต์เนี่ยใน Canon Image Pro Graph GP Series นะครับจะเป็นหมึกสีใหม่ที่มาเพิ่มในช่วงการพิมพ์ให้มีสีที่สดใส และกาหมู่สีของการพิมพ์ที่มากขึ้นนะครับเหมาะกับงานออกแบบงานพิมพ์โปสเตอร์สมัยใหม่นะครับรวมถึงงานออกแบบที่ใช้ชุดคู่สีแพนโทนที่ต้องการความเที่ยงตรงและการพิมพ์ในสีที่มีความหลากหลายสูงกว่างานพิมพ์ทั่วไปครับครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ได้ เห็นและก็ได้ทราบรายละเอียดของเทคโนโลยีของหมึกพิมพ์นะครับของเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon ImagePROGRAF ในรุ่นปัจจุบันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆนะครับในเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon ImagePROGRAF นะครับถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดตามและ subscribe นะครับช่อง Canon Thailand นะครับและก็ตามไปชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ Canon delighting you always